สวัสดีครับเช้าวันที่25มีนาคม2566ครับ ตอนนี้ผมอยู่ ที่สวนกล้วยนะครับ ก่อนหน้านี้เป็นสวนกล้วย แล้วที่นี่ ผมก็เลยลองซื้อหญ้ากินนีมูนริเวอร์นะครับ มาหว่านเมล็ดเบิ่งนะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด ก็ถือว่าการงอกดีครับแล้วที่นี่ตอนนี้หญ้ายาวแล้วครับ หญ้ายาวแล้วแต่ว่าผมอยากให้ยาวกว่านี้ ยาวกว่านี้อีกจักหน่อยจั่งค่อยสิเกี่ยวไปให้ควายกินนะครับ ตอนนี้สูงก็จะเลยหัวเข่าแล้วครับเลยหัวเข่าแล้วเกือบๆจะเอวแล้วครับถึงแล้วล่ะถึงเอวแล้วก็ ถ้าตัวใดมันงามก็ถึงแล้วนะครับ ผมลองเอามาหว่านแบบเป็นแปลงน้อยๆลองเบิ่งว่ามันสิงอกบ่นะครับก็ปรากฏว่างอกดีครับ นี่เบิ่งใบครับลักษณะใบ ใบใหญ่นะครับใบใหญ่ดีแล้วก็ งัวควายมักกินล่ะครับหญ้าตระกูลกินนีนี่แล้วทีนี้มันบ่แข็งนำลำต้นบ่แข็งสามารถที่จะ เกี่ยวไปให้งัวควายกินได้เลยนะครับบ่ต้องเอาไปบดไปสับให้มันเสียเวลานะครับ แล้วทีนี้ข้อดีอีกอย่างก็คือมันสิ มักอยู่ในร่มครับนี่ก็คือสิเห็นผมก็ปลูกในป่ากล้วย นะครับเป็นสวนกล้วยแล้วก็ปลูกแซมกันไปนะครับหม้องใดมีช่องว่างผมก็สิพยายามปลูกครับตอนนี้ ปลูกไว้เพื่ออย่างน้อยก็ได้เกี่ยวจักมื้อสองมื้อก็ยังดีนะครับ หมุนเวียนกันไป แต่ว่าก็มีแผนสิจะขยายเพิ่มอยู่ครับ นี่ก็สิเอา พันธุ์จากนี้แหละครับที่หว่านไว้นะครับมันค่อนข้างที่จะหนานะครับ ค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็เราสามารถที่จะเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้นะครับ เพราะว่าหญ้ากินนีนี่ มันสิแตกกอดีเดะครับแตกกอดีแล้วก็แตกกอใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งไอ้ที่ผมแยกออกไปแล้วก็เอาไปดำคือจั่งเราดำนานี่ล่ะนะครับ ตอนนี้ติดแล้วครับงามดีแรง นี่ครับ ดำ ผมดำไว้นะครับ รู้สึกว่าสิดำหม้องนี้นี่สิดำแค่เอาต้นเดียวนะครับ ต้นเดียว ตอนนี้เริ่มแตกกอมาหลายแล้วครับเขาสิแตกกอดีแรงนะครับหญ้ากินนีนี่ เป็นหญ้าอีกชนิดหนึ่งที่แตกกอดีแล้วก็ ผมว่ามัน ง่ายต่อการเอาไป ให้งัวให้ควายกิน เราเกี่ยวก็ได้ครับเกี่ยว ก็ง่ายตัดก็ง่ายครับ ตัดก็บ่ยาก ถ้ามันก็สิมีพันแหน่นั่นล่ะนะครับถ้ามันยาวแต่ว่าเราก็ต้องมีเทคนิคในการตัดนะครับพอดีผมไปเห็นเทคนิคในการตัดเพิ่น เพิ่นตัดเทื่อละครึ่งนะครับ ตอนแรกผมก็ว่ามันตัดยากอยู่ดอก <laughs> เพราะว่าหญ้าถ้ามันยาวมันสิพัน ใบตัดหญ้าเนาะ แต่ว่า พอดีผมไปเห็นคลิปในเพจที่ผมซื้อเมล็ดพันธุ์นี่แหละครับ เพิ่นบอกเทคนิคว่าเวลาเราตัดนี่เราตัดให้ตัดเทื่อละครึ่ง เพราะว่าถ้าเราตัดเทื่อเดียวมันสิพันนะครับ เดี๋ยวก็จั่งใดก็จั่งลองเบิ่งนะครับ ว่ามันสิตัดง่ายตัดยากจั่งใด แต่ตอนนี้ครับงามอีหลีครับหม้องนี้ ผมก็หว่านไว้ช่วงหน้าแล้ง หน้าแล้งแล้วก็ เพื่อสิได้ทันแบบ ขยายนะครับเนาะ นี่ก็ว่าสิเอาไปขยาย ในสวนนี่แหละนะครับ อยู่ฝั่งพู้นก็มี ผมก็เอาไปดำไว้แล้วครับ ก็สิติดแหน่บ่ติดแหน่ เพราะว่าช่วงนี้มันแล้งแรง มันแห้ง แล้วก็มันร้อนครับ ก็ใช้วิธีการรดน้ำเอา นี่ครับ งามเลยครับนี่ ตอนแรกดินแข็งๆครับ ตอนนี้ก็รดน้ำดู๋ๆเอา มันก็ หญ้าก็เริ่มใหญ่แล้วครับ นี่ครับ ขนาดส่ำนี้เลยก็พอดีที่เราก็สิถอนเอาไปปลูกนะครับ เดี๋ยวผมก็สิค่อยๆ หม้องใดว่างๆนะครับ ผมก็สิถอนแล้วก็ไปเสียบๆไว้นะครับ เสียบไว้นำสวนนี่แหละ เพราะว่าถ้า มันแตกกอแล้วมันก็สิถอนยากแหน่ เพราะว่ารากมันยาวนะครับ วิธีการขยายพันธุ์ของหญ้ากินนีก็สามารถที่จะขยายได้แบบ ทั้งเราหว่านเมล็ดนะครับ หว่านเมล็ดนี่มันก็สิเปลืองแหน่ แต่ว่ามันก็สะดวกนะครับ แล้วก็ นี่ครับ ถอนไปปลูก ไปปักดำคือนานี่ก็ได้ครับ คือเราเฮ็ดนา ก็ได้คือกัน แล้วก็ แยกเหง้า แยกกอเก่าก็ได้ครับ จากกอที่ เรามีอยู่แล้ว เราก็ ขุดแล้วก็แบ่งไปปลูกนะครับ ก็ได้คือกัน นะครับ ผมก็ดำไว้หม้องใดว่างๆนะครับ แถวๆนี้เดี๋ยวก็ สิเอาไป มาปลูกให้เต็มนี่แหละครับ นี่ แต่ว่าหม้องนี้ผมปลูก หญ้ามูลโต2นะครับ มูลโต2ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ก็กำลังเกิดครับ ถือว่าเมล็ดพันธุ์มูลโต2ก็ยังดีอยู่นี่ครับ ก็สิเห็น เพิ่นก็สิแตกกอออกมาคือกันนะครับ มูลโต2ก็ทนแล้งคือกัน นะครับ นี่ครับหม้องนี้ว่างๆจั่งซี้ นี่ครับ เดี๋ยวก็สิเอานี่ละสิถอนมาเสียบๆไว้แล้วก็รดน้ำเอา ก็ยังบ่ทันมีเวลาปานใดค่อยๆเฮ็ดไปมื้อละนิดละหน่อยครับ เดี๋ยวก็เต็มเอง นี่ครับงามแรงครับตอนนี้ แต่กอนี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งกอนะครับ อาจสิรกแหน่หญ้าหลาย มันสิเป็นกอ ถ้าแม่นมันขึ้นเดี่ยวๆนี่ครับ นี่ซุมนี้มันขึ้นเดี่ยวๆ กอนี่สิใหญ่แล้วครับ เริ่มใหญ่แล้ว มันสิแตกกอดี ถ้าเปรียบเทียบกับ เราหว่านติดๆกัน มันสิบ่แตกกอนะครับ มันก็สิเปลืองเมล็ดพันธุ์ที่ผมว่านั่นล่ะ นี่ครับ ถ้าแม่นเราตัดออกนะครับ ตอสองตอสามจั่งแต่สิแตกกอดีนะครับนี่ เป็นหญ้าที่งาม งาม งัวควายกินดีครับ เปอร์เซ็นต์โปรตีนก็ถือว่าใช้ได้เลยล่ะครับ ถ้างามๆอีหลีก็ประมาณ 12% 12 น่าจะได้อยู่ ถ้ากรณีที่ปกติก็น่าจะอยู่ประมาณ 7-8 ก็โอ้ 7-8% ก็หรูแล้วครับสำหรับงัวสำหรับควาย ขอแต่ว่าให้มีกินนี่ล่ะ นี่ครับ งามอีหลีครับนี่ ผมจะเอาไว้จักประมาณอีกเดือนหนึ่งคิดว่านะครับจั่งค่อยสิเกี่ยว แถวๆนี้นะครับ นี่ครับ เป็นสวนกล้วยนะครับนี่ กินนีมักฮ่มนะครับมักอยู่ในฮ่มแต่ก็ต้องถูกแดดแหน่นะครับถูกแดดนำบ่แม่นว่าสิแบบเป็นฮ่มแบบ บ่มีแดดเลยก็บ่ได้เดะครับ แต่ว่า ลักษณะเด่นก็คือนี่ครับ มักอยู่ใน ที่รำไรเนาะ ก็สิงามครับนี่ ผมก็เอาขี้ควายนี่ล่ะมาใส่นำนะครับ นี่ งามอีหลี <coughs> เป็นหญ้าอีกชนิดหนึ่งที่ผมแนะนำให้ปลูกนะครับ ในกรณีที่เราแบบว่า มีพื้นที่น้อยนะครับบ่รู้ว่าสิปลูกหญ้าหยัง มีพื้นที่หลายก็ได้ครับ <laughs> บ่ว่าน้อยว่าหลายแต่ว่าข้อดีก็คือถ้าเรามีพื้นที่น้อยนะครับ มีพื้นที่น้อยที่อยากจะปลูกหญ้าที่แบบให้ผลผลิตที่มันหลาย ผลผลิตที่สูงนะครับก็ ถ้าเราบ่อยากที่แบบ ยากหลายขั้นตอนก็คือนี่แหละครับ กินนีเลยล่ะนะครับ พื้นที่น้อยน้ำบ่ขัง แนะนำ หญ้าตระกูลกินนีเลยนะครับ คือว่ามีพื้นที่หลายๆแต่ว่าอยู่ในที่ดอนที่สูงนี่ครับกินนีก็ได้คือกันนะครับได้คือกัน แต่ว่าอาจสิใช้เมล็ดหลายแหน่นะครับ เดี๋ยวให้รถเพิ่นขายของผ่านไปก่อนครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งกรณีที่มันถี่ๆนะครับนี่ <coughs> ที่ผมก็ถอนไปแหน่แล้วล่ะ ถอนไปปลูกนี่ครับ มันถี่ หญ้าที่มันถี่ถ้าเป็นข้าวก็ข้าวมะกานะครับ มันก็บ่ต่างกันกับข้าวปานใดนี่ ถ้าหญ้ามันถี่มันก็สิลำต้นมันก็สิน้อยน้อยเรียวนะครับ สูงขึ้น นี่นะครับผมก็สิเอาซุมนี่แหละครับ เอาซุมนี่ล่ะไปปลูก ก็สิถอนถอนถอนออกให้มันห่างๆให้มันแตกกอนะครับ ถ้ามันห่างมันก็จะแตกกอได้ดี นี่ครับ นี่เขียวขนาดเลย แฮ่งเราเอาขี้ควายมาหว่านนี่ขี้งัวขี้ควายมาหว่านแฮ่งงามคักนี่ นี่ครับ แล้วก็ใกล้สิได้ตัดแล้วจริงๆมันก็ตัดได้แล้วล่ะครับ แต่ผมอยากให้มันยาวกว่านี้มันก็จั่งสิใหญ่กว่านี้นะครับ มันสิได้หลาย แล้วก็ ถ้าเราตัดแก่แหน่ งัวควายกินก็สิบ่ขี้ไหลนะครับ ขี้ก็สิบ่ไหล ถ้าเราตัดอ่อนหลายมันก็ขี้มันสิเหลว นี่ครับ ให้เบิ่งประมาณนี้แหละครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นต้นทุเรียนที่ปลูกไว้ ช่วงนี้ก็ ผสมไปประสานไป หมุนอุ้ยปุ้ยแล้วครับ ปลูกไปทั่วทีปทั่วแดนคือกันล่ะผม มักปลูกต้นไม้นะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวสิ เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหญ้าให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ถ้าติดตามเบิ่งนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ